น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่าเรื่องเซตและความน่าจะเป็นเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับ ดังนั้นนะครับพี่จะมาทบทวนเรื่องเซตให้น้องๆทุกคนฟังนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเซตแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ซึ่งแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับจะประกอบไปด้วยสี่เหลี่ยมข้างนอกนะครับ เราจะเรียกมันว่าเอกภพสัมพัทธ์นะครับ ซึ่งพี่จะแทนมันด้วย U นะครับ และในรูปนี้นะครับมีวงกลม 2 วงข้างในเนี่ยพี่จะแทนมันด้วยเซตของ A แล้วก็เซตของ B ครับ ซึ่ง A และ B เนี่ยมันมีบริเวณที่เราจะสนใจได้เนี่ยก็เป็นดังข้างๆนี้เลยนะครับ ในรูปที่1นะครับบริเวณที่เราสนใจเนี่ยก็คือเป็นบริเวณทั้ง A และ B เลยใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะสามารถเขียนแทนมันด้วย A union B ครับ และรูปที่2นะครับคือรูปนี้ใช่ไหมครับ เป็นบริเวณที่มันอยู่ร่วมกันนะครับ ตรงกลาง เราจะสามารถเขียนได้ว่า A intersect B ครับ และรูปถัดไปนะครับ รูปที่ 3 ก็คือบริเวณที่เราสนใจเฉพาะ A นะครับ เราไม่ได้สนใจ B นะครับ เราสามารถเขียนแทนด้วย A ลบ B นั่นเองครับ และรูปสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเราไม่ได้สนใจ A ครับ เราจะเขียนมันด้วย A complement ครับ ซึ่งมีวิธีการเขียน 2 แบบนั่นก็คือเขียนแบบนี้แล้วก็เขียนแบบนี้ครับ และเมื่อเรารู้จักเซตและแผนภาพเวนออยเลอร์แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับเราจะมาหาจำนวนสมาชิกของมันนะครับ ซึ่งจำนวนสมาชิกของ A union B นะครับจะหาได้จากการเอาจำนวนสมาชิกของเซตที่มีเพียงเซตเดียวนะครับลบด้วยเซตของที่มันมีส่วนที่ทับกันตรงกลางครับ หรือ A intersect B นั่นเองครับ หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนจาก 2 เซตนะครับจาก A union B เนี่ยกลายเป็น A union B union C เนี่ยจำนวนสมาชิกของมันเนี่ยก็จะเป็นจำนวนสมาชิกที่มีเพียง 1 เซตนะครับบวกกัน ลบด้วยจำนวนสมาชิกที่มี 2 เซต intersect กันเนี่ยลบนะครับแล้วก็บวกด้วยจำนวนสมาชิกของเซตที่มัน intersect กันทั้ง 3 เซตเนี่ยบวกเข้าไปนะครับหรือพี่นะครับมีวิธีการจำนะครับ นั่นก็คือให้จำนวนสมาชิกของเซตที่มันมีเพียงเซตเดียวเนี่ยเป็น S1 ครับ แล้วก็จำนวนสมาชิกของเซตที่มัน intersect กันเนี่ยเป็น S2 แล้วก็ intersect กัน 3 เซตเนี่ยเป็น S3 ครับ แล้วเราก็เติมบวกลบบวกเข้าไปนั่นเองครับ เมื่อเรารู้จักจำนวนสมาชิกของเซตแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับเราจะนำจำนวนสมาชิกเมื่อกี้นะครับมาใช้ในการหาเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ ซึ่งความน่าจะเป็นนะครับคือ NE ส่วน NS ครับ โดย NE นะครับคือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจครับ และ NS นะครับคือจำนวนเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมดครับ และความน่าจะเป็นนะครับจะมีค่าอยู่ในช่วง0ถึง1ครับ โดยถ้ามีค่าเข้าใกล้0นะครับคือเหตุการณ์นั้นนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากครับ ส่วนถ้ามีค่าเข้าใกล้1นะครับคือความน่าจะเป็นของเรื่องนั้น หรือโอกาสที่จะเกิดเรื่องนั้นเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงนั่นเองครับ และเมื่อเรารู้เรื่องความน่าจะเป็นแล้วก็เรื่องเซตแล้วใช่ไหมครับเราก็จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาได้แล้วนะครับกำหนดให้ A และ B นะครับเป็นเหตุการณ์ใดๆใน Simple Space และกำหนดให้ PE นะครับแทนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E ครับ โดยเขาเนี่ยครับจะกำหนดให้ว่า PB เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.3 PA intersect B เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.06 แล้วก็ PA union B ลบ PA intersect B เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.38 ครับ และเขานะครับต้องการหาว่า PA ลบ B เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราจะเห็นได้ว่าเรื่องนี้นะครับมีเซตอยู่ด้วยกัน 2 เซตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราวาดแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับเราก็ต้องวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ จะมีวงกลมอยู่ด้วยกัน 2 วงครับ วงกลม A แล้วก็วงกลม B นะครับ หรือว่าเป็นเซต A แล้วก็เซต B นั่นเองครับ จากนั้นนะครับวิธีการแทนค่าของมันนะครับ เราจะเลือกแทนค่าในส่วนที่มันอยู่ใน intersect หรือว่าอยู่ในส่วนข้างในที่สุดก่อนนะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับมันคือ A intersect B ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแทน PA intersect B เนี่ยลงไปกันก่อนนะครับ ก็คือ 0.06 นะครับ เราทราบค่า PB นะครับว่าเท่ากับ 0.3 นะครับ ซึ่ง 0.3 ตัวนี้เนี่ยมันคือการรวมกันระหว่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเรานะครับได้ทราบค่าไปแล้วส่วนหนึ่งนั่นก็คือตรงนี้มีค่าเท่ากับ 0.06 เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงที่เหลือข้างนอกเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 0.3 นะครับ ลบด้วย 0.06 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 0.24 นะครับ และพจน์สุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือ PA union B ลบ A intersect B นะครับจะเท่ากับ 0.38 ครับ อันดับแรกใช่ไหมครับ เราต้องแรงเงาตรง A union B นะครับ ได้เป็นอย่างนี้ แล้วเรานะครับไม่ต้องการส่วนที่เป็น A intersect B นะครับพี่ให้เป็นสีฟ้านะครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่าไอ้สีเหลืองทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันได้ 0.38 ใช่ไหมครับ แล้วเรานะครับทราบค่าฝั่งหนึ่งไปแล้วคือ 0.24 ดังนั้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือการเอา 0.38 ลบด้วย 0.24 ใช่ไหมล่ะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ 0.14 นั่นเองครับ แล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการมันคือเขาต้องการ PA ลบ B ใช่ไหมครับ ซึ่ง PA ลบ B เนี่ยมันคือส่วนนี้ที่เราเพิ่งหามาได้ตะกี้นะครับ แปลว่า PA ลบ B เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0.14 นั่นเองครับผม โจทย์ข้อนี้นะครับเขามีบอกไว้ว่าความน่าจะเป็นที่กันนะครับดูหนังและซื้อของเนี่ยในวันอาทิตย์เป็น 0.8 และ 0.6 ตามลำดับนะครับ ถ้ากันนะครับจะทำกิจกรรมอย่างน้อย 1 อย่างอย่างแน่นอนนะครับ แล้วความน่าจะเป็นที่กันเนี่ยจะทำกิจกรรมทั้ง 2 อย่างเนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ น้องๆเห็นโจทย์แบบนี้น้องๆก็คิดว่าน้องๆเนี่ยต้องวาดแผนภาพเวนออยเลอร์ก่อนใช่ไหมครับพี่จะพาลองวาดแผนภาพเวนออยเลอร์กันดูก่อนนะครับ ซึ่งแผนภาพนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นส่วนที่กันนะครับไปดูหนัง แล้วก็ส่วนที่กันนะครับไปซื้อของ และพี่นะครับจะแบ่งวงกลมวงนี้นะครับเป็นส่วนๆนะครับ โดยให้ส่วนที่1นะครับคือส่วนตรงนี้ครับ และส่วนที่2นะครับคือตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่3นะคือตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราแบ่งส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ออกมาแล้วใช่ไหมครับไอ้ 0.8 เนี่ยแปลว่ามันเกิดจากการรวมส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 เข้าด้วยกันครับ และ 0.6 เนี่ยเกิดจากการรวมของส่วนที่ 2 แล้วก็ส่วนที่ 3 เข้าด้วยกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าแผนภาพนี้เนี่ยเรายังจะไม่สามารถหาค่าหรือคำตอบของข้อนี้ได้ใช่ไหมครับ พี่นะครับจึงกำหนดให้หรือแทนให้ดูหนังนะครับเป็นเซต A ครับ แล้วก็ซื้อของนะครับเป็นเซต B ครับ และจากสูตรนะครับ NA union B นะครับ จะเท่ากับอะไรครับ NA บวก NB แล้วก็ลบด้วย NA intersect B ใช่ไหมครับ โดยสูตรนี้นะครับสามารถประยุกต์กับเรื่องความน่าจะเป็นได้นะครับ โดยการเปลี่ยนจำนวนสมาชิกนะครับเป็นความน่าจะเป็นครับ มันก็จะกลายเป็น PA union B นะครับ จะเท่ากับ PA บวก PB ครับ แล้วก็ลบด้วย P A intersect B ครับ และจากโจทย์นะครับเขาบอกว่าถ้ากันนะครับจะทำกิจกรรมอย่างน้อย 1 อย่างอย่างแน่นอนเนี่ยมันแสดงให้เราเห็นว่า IPA union B เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองครับ และจากนั้นนะครับเรารู้นะครับว่ากันเนี่ยครับไปดูหนังหรือ A เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.8 และ B เนี่ยไปซื้อของหรือ PB เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0.6 นั่นเองครับ และสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับเขาบอกว่าเขาต้องการความน่าจะเป็นที่กันเนี่ยจะทำกิจกรรมทั้ง 2 อย่างใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็คือ PA intersect B นั่นเองครับ เราก็จะคงมันไว้นะครับ แปลว่าถ้าเราย้ายข้างสมการนะครับ PA intersect B เนี่ยมันจะมีค่าอยู่เท่ากับ 1.4 ใช่ไหมครับ เพราะ 0.8 บวก 0.6 ได้ 1.4 นะครับ ถูกลบด้วย 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.4 นั่นเองครับ และจะเห็นได้ว่าในเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ เราสามารถใช้เรื่องเซตหรือแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ มาอธิบายหรือว่ามาหาคำตอบของเรื่องความน่าจะเป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องๆจะทำเรื่องความน่าจะเป็นได้เนี่ยน้องๆต้องไปทบทวนเรื่องเซตแล้วก็แผนภาพเวนออยเลอร์ดีๆนะครับ